สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จัดเต็มใส่ชุดมาขนาดนี้แล้วหลินวันนี้มากับเรื่องอะไรครับ
คิเมซุโนะไยบะค่ะ
โอ้โห หรือว่าเรียกว่า
ดาบพิฆาตอสูร
ถ้าภาษาอังกฤษก็เรียกว่า Demon Slayer ครับ
อันนี้มาจากต่างประเทศอีกแล้วเหรอ
ไม่ใช่ครับ อันนี้ซื้อมาจากดองกิครับตามประสงค์นะครับ สาขาใหม่ จะมีสินค้าเกี่ยวกับดาบพิฆาตอสูรทั้งหมดเลย เดี๋ยวไปดูภาพกันไป สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่ดองกิสาขาอากิฮาบาระทุย <laughs> ตอนนี้เราอยู่ดองกิสาขา ราชประสงค์นะครับ วันนี้เดี๋ยวทำตามคำสัญญานะ เดี๋ยวไปเจอ เขาเรียกว่าเปิดสินค้าของ Demon Slayer หรือดาบพิฆาตอสูรนะ เดี๋ยวเราไปดูกันข้างในดองกี้ว่าเป็นยังไงบรรยากาศไปกันไปวันนี้มันจะมีสุ่มนะสองแบบก็คือที่มันสุ่มก็คือ standee นะกับตัวเข็มกลัดเนาะสองอันนี้จะเป็นซื้อสุ่ม แต่ที่เหลือเนี่ยมันจะถูกเลือกได้ อย่างเช่น standee รุ่นนี้จะเลือกได้พวงกุญแจรุ่นนี้เลือกได้นะครับ อย่างอื่นเนี่ยเลือกได้หมดเลย จะมีสินค้าสุ่มอยู่แค่2อย่างก็คือกล่องนะครับที่เป็นเข็มกลัดกับ standee นะครับอ่ะเดี๋ยวพี่โบจะหยิบดูเอากล่องที่ยังไม่แกะเลย เนี่ยกล่องนี้ยังไม่แกะเนี่ยเราก็จะซื้อเนี่ยกล่องหนึ่งมี10ชิ้น เขาบอกว่า1กล่องมี10แบบ แต่เนี่ยเราซื้อทั้งกล่องเลยนะแล้วก็เดี๋ยวเราซื้อ standee เนี่ยซื้อกล่องหนึ่ง อันนี้กล่องนะยังไม่แกะเดี๋ยวซื้อมากล่องหนึ่งว่าเราจะได้ครบ16แบบไหมเพราะ1กล่องเนี่ยมี16อัน เดี๋ยวเราไปดูที่บ้านกันว่ามันจะครบไหม ไอตัวนี้นะวันนี้ก็มาซื้อตามคำสัญญานะ เดี๋ยวไปดูรีวิวที่บ้านกับพี่บอลน้องหลินนะว่าได้ยังวันนี้พี่โบมาซื้อเองไปเดี๋ยวเราไปดูที่บ้านกันไป อยากรู้ป่ะเท่าไหร่ซื้อหมดนี่มา
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
ที่กูต้องขอ 2,000 ไลค์นี่เพราะอะไรรู้ป่ะบอล
อ่า
เพราะ
มาเนี่ย 7,000 กว่าบาท
7,000เลยเหรอ
ครับ
เฮ้ยนี่
อันนี้ชิ้นละ250 1กล่องมี10ชิ้นแค่นี้ก็ 2,500 แล้วกล่องนี้เนี่ย 2,500 ชิ้นเนี้ย320บอลรู้ป่ะบอลแต่1กล่องมีกี่ชิ้น
มีกี่ชิ้น
16 ชิ้น
16 โอ้โห
รวมกันแค่กล่องเดียว 5,000 กว่าบาท จริงๆตัวพี่โบเองก็จะหาตัวละครพี่โบที่จะไม่ขาย
อ่ะ
ก็อามันไม่ซ้ำหรือยังไงก็อาจจะเก็บไว้เป็นที่ระลึก
อืม
ซ้ำก็เอามาขายแหละ
ซ้ำก็มาขาย
อันนี้นะครับก็จะเป็นแบบเข็มกลัดใช่ไหม จะมีทั้งหมดกี่แบบ1 2 3 4
เฮ้ยแต่ว่ามาในทีมแบบเกี่ยวกับอ่า
ดูแล้วน่าจะมี6แบบหรือเปล่า
อ๋อหมายถึงอะไรนะหกแบบ
ใช่น่าจะ 6แบบ
6 แบบอันนี้หรือว่าจะเป็นรวมอันนี้ด้วยหรือเปล่า
น่าจะ6แบบ
หรือว่ามี10แบบ
ไม่รู้ต้องลองแกะดู
ไม่รู้เหมือนกันนะครับอันนี้เป็นกล่องจากญี่ปุ่นยี่ห้อไม่บอก
อันนี้จะเป็นตัวแทนนำเข้าอันนี้จะเป็นของทางดองกิเข้ามา
นะครับ
เอ้ยเอ้ย
อ๋อเป็นของ
อาจจะต่าง
เอ้ย
ดองกิเลยใช่ไหม
กับของมันจะสินค้าจะไม่เหมือนกับของทางอนิเมะหรือของทางที่ของบันไดเข้ามา
ครับ แต่มันเป็นตัวสุ่มที่มันคล้ายๆกับของอนิเมะหรือเปล่า
ไม่เหมือนนะครับไม่เหมือนเลยตัวนี้จะไม่เหมือนอันนี้ของธีมจะเป็นเหมือนกับธีมจะเป็นเหมือนกับว่านักดนตรีอะครับ
ไม่เหมือนนะ
ใช่ มีแบบว่าเล่นไวโอลิน
อ่ะ
มีทั้งหมดกี่อันบอลนับที่10อันหรือเปล่า
เป่า
1 2 3 8 9 10โอเค10อันครับเอาเลยนะ
เปิดเลยครับ
เอาเลยเอาเลยเลย
3 2 1คนแรกใคร
โอ้
โอ้โห
ย
ทันจิโร
ทันจิโร่ เป็นชุดพิเศษนะครับอันนี้ได้ชุดนักดนตรีก็ถือจะเป็น
น่าจะเป็นเซตนักดนตรีเนี่ย4อันนะครับ4ลายแล้วก็จะเป็นชุดแบบว่าเป็นน่ารักน่ารักแบลแบล6น่าจะ10อันไม่
10 อัน
แน่ใจว่าซื้อครบเซตเขาให้เราครบเลยหรือเปล่าเอาแล้วนะ
1 2
ปึ๊บโอ้
โอ
อุ้ย
้ ย
มาคู่กับเนซึโกะ
หุย แล้วแบบเหมือนคาบไผ่เลยอ่ะน่ารักอ่ะ เฮ้ย
เออ
ใช่ไหมเฮ้ยน่ารักมากเลย
ใช่น่ารักมากได้เป็นชุดนี้ด้วย
โอ้นี้
โอ้เซฟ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 
ชุดพิเศษด้วยนะเนี่ยเอาตรง
พี่น้องพี่น้องคู่กันคู่กันไปต่อ
พี่โบ
ปึ๊บ
โอ
โอ้้
เอ้ยนี่เหรออิโนสุเกะเลย
อิโนสุเกะ
อิโนสุเกะ
ยังอยู่ในเซตนักดนตรีอยู่นะ
ใช่อยู่เซนดนตรีอยู่นะชุดนี้ถือ
เอ๊ะหรือว่ามันเป็นเซตนักดนตรีหมดเลยเนี่ย
หนึ่งสองปุ๊บ
เฮ้ย
เฮ้ยครบเลยว่ะครบเซตแล้วนัก
เฮ้ย
ครบเซตแล้วดนตรีอันนี้ใครครับบอล
ดนตรี เซนเนสึครับ
โอ้โห
อืม
ชุดนัก
ได้ครบ
เซนิสึ
ดนตรี งั้นต่อเลยนะ
อืมมาต่อต่อต่อ
เป็นลายของดองกิเขาอะครับ
หนึ่งสองปุ๊บ
อ่า
แสดงว่าเราอาจจะได้ครบแสดงว่า
เฮ้ยอันนี้ลายที่
อิโนสุเกะนะครับ
โอ
อิโนสุเกะ
เป็น
้
น่ารักน่ารัก
เอ้ยน่ารัก
ลายแบบเบลเบล
ใช่ครับ
หัวโตๆหน่อย
น่ารักน่ารัก
เอ้ยน่ารักอยู่ลายนี้โหมาถึงเปิดได้ตัวพระเอกนางเอกเพื่อน
แสดงว่าเราน่าจะได้ครบแล้วปึ๊บอ้า
โอ้
อ๋อ
ว
อันนี้ใครนะ
อันนี้ชิโนบุนะ
ชิโนบุค่ะ
โอ
เสาห้ลักใช่ไหม
เป็นเสาหลักเป็นเสาหลัก
โอเค
ปีกปีก
ปีกปีกหนึ่งสองปึ๊บเอ้ย
โอ
อื้
โอ้ทันจิ
ทันจิโร่
ม
โร่
ไม่ ได้คู่กันนี่สวยละ
นี่ถ้าเกิดอย่างนี้แสดงว่าเรามีโอกาสที่จะได้ครบ
ได้ครบ
นะ
น่าจะซื้อกล่องหนึ่งแบบว่ายังไม่
ซื้อกล่องหนึ่งยังไงก็ไม่ได้แบบไอ้นี่หนึ่ง
ถ้าซื้อกล่องแบบว่าแค่นี้พอน่าจะ
สองปุ๊บโอเค
โอ
โอ้เซนสึ
้
เซนสึ
น่ารักอ่ะอันนี้น่ารัก
น่ารักมากครับ
ดูลายมีนกด้วยมีนก
นกจิบจิบ
สองปุ๊บโอเค ยูกิป่ะ
อันนี้ กิยู
กิยูกิยู
อืม
โหนี่ก็เป็นเสาหลักแบบมาตอนแรกเลย
เสาหลักวาลี
อย่างเท่เลย
หนึ่งสองปุ๊บ
สั้น
โอ้
โอ
โอ้โ
้
โอเค
ห อันนี้ผมได้บทสรุปอย่างหนึ่งนะถ้าคุณจะซื้อดองกิแล้วคุณคิดว่าจะเอา10อันแล้วครบเลยนะ ผมแนะนำเลยคืออะไรป่ะครับ
อ่ะ
อืม
ซื้อเป็นกล่องยังไม่แกะถามพนักงานได้เอากล่องที่ยังไม่แกะคุณจะได้10แบบครบ
อืม
ต่อกับเซตต่อไปเป็น standee เนาะ
โอเคโอเคโอเค
มาเซตสแตน
เซตต่อไปนี้เป็น standee นะครับโอ้ยแต่ว่าถ้ามา16อันแล้วก็เป็นกล่องใหม่พี่โบว่าไม่น่าซ้ำ
โอเคเพราะว่า
น่าจะครบ
อืม
ดูยี่ห้อเดียวกัน
ใช่
มายี่ห้อเดียวกับอันเมื่อตะกี้เลยก็คือมันเหมือนกันนะครับ อันนี้จะเป็น standee นะครับ1 2 3 4 5 6
อ่า
7 8 9 10 11 12 12เหรอ13 14 15 16โอเค
โอ้เยอะอยู่นะ16
ถ้ากับ16ครบพอดีตามลาย
ใช่ ก็
ถ้าตามลายคือครบเลย
อันนี้ในกล่องมีทั้งหมด16ใช่ไหม
ใช่16 ชิ้น
16
โอเค
ไป
น่าจะครบ
1 2ปึ๊บ
ซ้ำ สีเขียว
มันเขียนแล้วล่ะปึ๊บ ทันจิโร่ครับ
ทันจิโร่
อือหือ
ก็เป็นอะคริลิกนะครับปั๊มด้านเดียวนะ
อือฮึ
แล้วก็เป็นเหมือนกับทำเป็น standee เอาไว้สำหรับวางทับกระดาษหรืออะไรก็ได้ง่ายๆน่ารักน่ารักนะ
อืม
ครับ
โอ้โหสวัสดี
ต่อมา อันนี้คิดว่าน่าจะได้ครบอยู่แล้วนะอันนี้อะไร
เนซึโกะ
เนซึโกะนะครับ
อือหือ
เนซึโกะโอ้โหน่ารักเหลือเกิน ครบแน่นอนนะ อันนี้นะครับ อะไรเนี่ยเซนเนสึนะครับ
อือหือ
ปึ๊บโอ้ยความเหลืองเนี่ยเอาจริงๆนะรู้สึกชอบความเหลืองของเขาจังเลยอ่ะ หลังจากที่ดูหลายๆตอนแล้วอ่ะรู้สึกว่าเหลืองเหลืองเหลืองดี
ดูแล้วสดใสเนาะ
มา ต่อไปสี
อะไรเนี่ยเนซึโกะอิโนสุเกะ
อิโนสุเกะ อิโนสุเกะโอ้โห
ปึ๊บ
โอ้
เอ๊ะมันมีร่างแบบที่เป็นอ๋อมีร่างแบบหน้าคนด้วย
มีร่างหน้าคนด้วยอือหือ่
ใช
ใช่
อันนี้ใครเอ่ย
เกนยะ อ๋อ
อ
โอ๋
อ
นี่
้
ผู้ที่
ย
สามารถกินอสูรแล้วก็ใช้พลังของอสูรคนนั้นได้ใช่เป็นคนเดียวที่กินอสูรได้
แต่เขาเป็นคนดี
อันนี้อะไรเป็นฝั่งคนของเรา
ฮะ ชื่ออะไรนะคนนี้
คานาโอะ
คานาโอะโอเค
คานาโกะไม่คนนู้นคนนี่คานาโกะนี่สาวอีกคนหนึ่ง
คนนี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่รอดมาจากอันนี้งานฝึกที่คัดเลือก การฝึกคัดเลือกก็จะมีเกนยะฮานาโกะแล้วก็ทันจิโร่แล้วก็เซเนสึแล้วก็อีกคนหนึ่งก็
อืม
อิโนสุเกะ
ของ อิโนสุเกะเนี่ยคือมาแล้วเราหายไปก่อนเลย คือไม่ได้รับชุดอะก็เลยเป็นชุดหมูป่าไปเลย
อืม
ไม่จริงๆเขาใส่ตรงขานะพี่โบ กินยูนะครับ
อืม
หล่อๆโอเค
คนนี้นี่สาวๆชอบมาก
นั่นโอ้โหเก๊กๆอ่ะ
ก็ได้ไม่แย่
ชิโนบุครับนะอันนี้นี่
อืมโอ้โห
มันน่ารักอ่ะ
ชอบนิสัยนะคือแบบยิ้มแบบไม่รู้อ่ะคือช่วงแรกๆอาจจะดูแบบเย็นชาแต่แบบน่ารักมากอันนี้อะไรเนี่ย
กูยังไม่ได้ดูนะอย่าเพิ่ง spoil จบ
เคนจิโร่ เกียวจิโอ้
อือหือ
โอ้โหเคนชิโร่นี่เท่มากโอ้ตัวนี้แบบ
ชอบสีแดง
เออตอนนี้เปิด pre-order อยู่
ชอบเขามากเปิด pre-order
เป็นตัว
กว่าจะลงนี่ก็หมดแล้ว
Q Pocket
เอาละปึ๊บ เราพยายามอ่านครับ
เจอแล้วเทนเกน
เทนเกน
เทนเกน
โอเคเทนเกนโอเคเทนเกนนี่เสาหลัก
เป็นเสาหลักเสียงครับ
อ๋อเสาหลักเสียงใช่ไหมปึ๊บ วันนี้ใคร มิซึริ มิซึริมิซึริอ๋อมิซึริใช่ไหมใช่ไหมมิซึริครับ
อุ้ยตัวนี้น่ารักจัง
อันนี้เสาหลักแห่งความรัก
อันนี้
โอ
มอนรูด้ว้ย
ยเลยอ่ะ
จะหมดแล้วเหรอถ้างั้นตัวสุดท้ายก็ต้องเป็นอิโนสุเกะแน่ๆเลยไม่ใช่เหรอเอายังมีอีกเหรอ
ยัง
ยังมี
โอ้
มีอีก
อีกดิ
โหนึกว่าหมดแล้ว ชื่ออะไรวะ
นี่ไง เนี่ย มูอิจิโร่
มูอิจิโร่นะครับ
มูอิจิโร่
มูอิจิโร่เสาหลักอะไรเสาหลักอะไรวะ
สักครู่แป๊บนึง
เสาหลักสายลม
อายุ 14 ปีเสาหลักหมอก
ไม่ใช่ ไม่ เสาหลักหมอก
เอาเสาหลักหมอก
เสาหลักหมอกก็มาเว้ย
อันนี้อะไรเนี่ย
มาต่อ
นี่ เกียวเม เกียวเม นี่เสาหลักหินผา
ทำไมเขาร้องไห้ตลอดเวลา
เขาตาบอดครับ
อ๋อตาบอดแล้วต้องร้องไห้
เอาพี่บอกอ๋อเขายังไม่บอกโอ้โห
เป็นใครบอล
อันนี้โอบาไน เสาหลัก อสรพิษ
โอ้โห
เพราะมีงูไงเลยนึกออก
มีงูนี่งูคู่ใจเขา
อันนี้
<laughs> ชึบ
อิโนสุเกะตัวหนึ่งแน่นอน
อ่า
อันนี้น่าจะหัวที่แบบมีหัว
ก็ต้อง ใช่
ใครชอบเรื่องสเกตนี้ลำบากเนอะทำไมรู้ว่าบอล
มีสอง
เก็บสองแบบ
ต้องเก็บสองแบบแบบ
ไม่ บางคนชอบเฉพาะที่เป็นหัวหมูนะ
อ๋อเหรอ
เฮ้ยแต่ส่วนใหญ่เขาชอบหัวหมูกันนะ
ใช่เพราะว่าความรู้สึกของอิโนสุเกะเนี่ยบางทีแบบ โอเคเขาอาจจะอยากที่แบบปิดบังใบหน้ามากกว่าอะไร
อืม
อันนี้อะไรนะ
ซาเนมิ
ซาเนมิ ฟึบโอ้หน้าบากหน้าบากอันนี้ เสาหลักวายุ
วายุอายุ21 ปี
อันนี้เราทำมาให้ดูเนี่ยก็คืออย่างที่บอกว่า ลูกเพจเรากดไลค์ให้
อืม
เราก็สัญญาว่าถ้ากดได้ถึงไม่ถึงก็จริงแต่เราก็เห็นว่าอย่างน้อยก็มีคนที่สนใจจริงๆอยากดู
ครับ
นะก็เดี๋ยวจะทำออกมาเรื่อยๆนะครับของดาบพิฆาตอสูรนะ
ได้เลย
จะมีเรื่อยๆนะครับพยายามจะหาของบางอย่างอาจต้องรอจากญี่ปุ่นหรือบางอย่างอาจจะต้องมาซื้อที่หลายๆที่เขียนมาว่าอยากจะได้อะไรอยากให้รีวิว
ได้
อืม
อะไรอยากให้ทำอะไรลองเขียนมาดูเผื่อพี่โบเอ้ยหาได้ไม่ได้ยังไงเดี๋ยวจะลองหาดู
ใช่
ค่ะ
นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าสิ่งที่พี่โบลองทำมาทั้งหมดนี้ก็คือก็จากรูปเพจนั่นแหละอยากได้อันนี้อันนี้นี่ถ้าใครอยากได้อะไรก็ลองเขียนมาดูเดี๋ยวพี่
ค่ะ
อืม
โบลองหาได้ทำได้เดี๋ยวทำให้นะ
ค่ะ
โอเควันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันอย่าลืมกด 2,000 ไลค์ให้พวกเรานะ
ครับ
ได้เลย
เป็นกำลังใจให้เราอีกทีหนึ่งนะครับอย่าลืมกด Subscribe
ติดตามช่องเราด้วยนะครับ
กดกระดิ่ง
จะได้ไม่พลาดตอนต่อไปนะคะ
โอเคอย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะครับที่สำคัญที่สุดเนาะตามนี้นะโอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวตอนหน้าเป็นไรเดี๋ยวมาดูกันสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ